ช่วงนี้มาดูกันที่ภาพรวมนะครับ คุณกรภัทรรอพร้อมอยู่ในระบบ video conference แล้วสวัสดีครับ คุณกรภัทรครับ
ครับ สวัสดีครับผมคุณบุรพาคุณสุพิชัยครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อ้าวดูบรรยากาศการลงทุนเมื่อวานก็มีการทิ้งหุ้นออกมาช่วงท้ายตลาดก็ทำให้ดัชนีติดลบไปเล็กน้อยแต่เช้านี้ดูกระพริบบวกอย่างน่าสนใจออมองแนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไรและการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนสำหรับวันนี้ คุณกรภัทรมองเช่นไรครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่าภาพรวมตลาดเองเนี่ยยังมีทิศทางที่เป็นกลางถึงบวกแม้ว่าเมื่อวานจะมีแรงทิ้งในช่วงท้ายก็ตามเพราะว่าดูเหมือนตลาดเองเนี่ยมาชนแนวต้านนะครับจิตวิทยา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
อือฮึ
นะครับแล้วดูเหมือนว่ามันตื้นๆตันนิดนึงก็อาจจะมีการ
อือฮึ
trim position กันบ้างแต่ในภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้น่ากังวล
ครับ
<laughs> เพราะว่า
อือฮึ
ผมไปนั่งดูเนี่ยนะครับหุ้น Big Cap ขนาดใหญ่ของบ้านเรานะครับหลาย sector เนี่ยนักลงทุนต่างชาติยังมีการ เพิ่มสถานะเข้ามาต่อเนื่องนะครับไล่ไปตั้งแต่
อืม
sector อะไรบ้าง เมื่อวานเนี่ย ไอ ซี ที นะครับ
ครับ
เงินเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ
อือฮึ
กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับกลุ่มพลังงานนะครับซึ่งเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ก็เงินเข้า
อือฮึ
กลุ่ม healthcare นะครับแล้วรวมถึงตัวกลุ่มค้าปลีกนะครับนั่นหมายความว่า สี่ห้า sector หลักเนี่ยมันคือ sector ที่นำดัชนีหุ้นไทยทั้งนั้นนะครับต่างชาติยังคงสะสมหุ้นเข้ามาต่อเนื่องนะครับทั้งเอ่อ
อือฮึ
Advance True นะครับ
ครับ
ตัว CPALL นะครับแล้วก็ K-Bank นะครับก็ยังคงมีแรงซื้อเช่นเดียวกับตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับส่วน Energy เนี่ยเขาเริ่มปรับสถานะพวกปิโตรเคมี in China Play กันอันนี้ก็ต้องบอกว่าชัดเจนว่าทำให้หลาย
อืม
sector เราเริ่มมีแรงขับเคลื่อนมากขึ้น ส่วนประเด็นต่างประเทศเองเนี่ยเมื่อวานต้องบอกว่าทางรถชัดเองพักตัวนะครับไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราดูตลาดแรงงานนิดนึงนะโดยภาพรวมแล้วก็ถ้อยแถลงการเฟดนะครับซึ่งจะมีการส่งสัญญาณว่าไ
อืม ครับ
ครับ
อ้การปรับนโยบายการเงินแบบ proactive เนี่ยเขาคิดอะไรยังไงบ้างนะครับโดยภาพรวมนะครับกระแสเงินไม่ได้เปลี่ยนทิศนะ
ครับ
ยังเข้าภูมิภาคเอเชียนะครับอาจจะเป็นแค่การพักตัวระยะสั้นวันนี้มองแนวต้าน
อือฮึ
หนึ่งสี่เจ็ดสอง หนึ่งสี่เจ็ดแปด ครับส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ นะครับมอง SET จะเป็นลักษณะการซิกแซกไปต่อครับผม
อือฮึ อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากภาพตรงนี้นะอย่างเมื่อสักครู่ผมก็อาจจะตั้งข้อสังเกตไปว่าเอ๊ะวันนี้ตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างญี่ปุ่นเองเกาหลีเองฮ่องกงเองเขาแรงนะบวกไปเมืองหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆแต่
ครับ ครับ
Emerging Market นะดูเหมือนบางตลาดก็บวกก็บวกบางๆหรือบางตลาดอาจจะติดลบด้วยซ้ำไปเนี่ยเอ๊ะตรงนี้มันบ่งบอกอะไรบ้างไหมฮะคุณกรภัทรครับ
ครับก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าภาพของตัว กระแสของเศรษฐกิจที่มันดูมีความคาดหวังบวกมากขึ้นว่าเฮ้ยมันยังประคองตัวได้นะครับ
อือฮึ
มันก็ทำให้ตัวพวกอุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยียังมีโอกาสไปต่อนะซึ่งพวกขา North Asia เขาก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นนะครับแล้วก็ประกอบกับจีนนะครับซึ่ง
อืม
มีมาตรการประคองตลาดออกมานะครับแล้วก็ตลาดเองเนี่ยก็คิดต่อไปครับว่ามาตรการ
ครับ
หนุนตลาดเนี่ยนะครับทั้งในเรื่องตัวการให้เงินสำหรับตัว investment firm ในการกู้ยืมที่จะไปลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะครับโดยเฉพาะตัว
ครับ
A share
อือฮึ
นะครับแล้วก็ เตรียมเงินสภาพคล่องสำหรับตัว listed company เนี่ยนะครับ
อือฮึ
คือทั้งหมดเนี่ยมันมี keyword เรื่องหนึ่งครับที่ส่งสัญญาณออกมาจากตัวประธานธนาคารกลางของจีนก็คือ ถ้าหมดเนี่ยมีเตรียมให้อีกครับนี่หมายความว่ามันเป็นนโยบายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในจีนนะครับเพราะในภาพรวมเองเนี่ยกระแสพวก
อืม
North Asia ก็อาจจะดูเร่งหน่อยๆ
อืม
ในทางกลับกันเนี่ยเวลามันเร่งแบบเนี้ยภาพของตัว ฝั่ง Southeast Asia ซึ่ง perform มามากนะครับจาก catalyst ส่วนตัว
อืม ครับ
ภายในกันเองเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็อาจจะมีจังหวะของการพักตัวของสกุลเงินนะครับของภาพตลาดบ้างนะครับก็อาจจะมีการ
อืม ครับ
tactical allocation ไปดันส่วนนั้นแป๊บหนึ่งนะครับแต่มันมีภาพหนึ่งครับ
อืม
ถ้าจีนดีเนี่ยนะครับในอาเซียนเนี่ยคนที่เชื่อมโยงจีนมากที่สุดคือไทยครับเพราะฉะนั้น
อืม
อ๋อ
ไทยเนี่ยครับยังมีโอกาสที่จะค่อยๆขึ้นต่อจากสถานการณ์นี้ก็คือภายในเรานะครับกับ
ครับ
region เราเนี่ยอาเซียนเป็นภาพบวก
อืม
และจีนเองก็เป็นภาพที่ต้องบอกว่า อาจจะหนุนเราเพิ่มเติมนะครับส่วนประเด็นหลักที่ผมคิดว่าเมื่อวานเนี่ย
อืม
ทำให้ตลาดเองเนี่ยพักตัวนะครับแล้วก็มันอยู่ในจุด timing ที่สกุลเงินบาทนะครับกับมาเลเซียมันขึ้นมาอย่างร้อนแรงด้วยคือแข็งมากมากที่สุดในช่วง quarter สามเลยนะ
ครับ
เอ่อก็คือภาพของตัวมันดูเหมือนมีกระแสว่าเออเฮ้ยอาจต้องคุยกันเรื่องนโยบายการเงินกันละนะครับหรือว่า
อืม
อาจจะต้องเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่านะครับมันก็ทำให้ตัว
อ๋อ
ภาพของตัวสกุลเงินบาทที่มันมีแนวโน้มอาจจะพักตัวระยะสั้นเนี่ยนะครับก็เลยเป็นภาพการ
อืม
trim position มาส่วนหนึ่งครับผม
อืมอืมอืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากสถานการณ์จากตรงนี้นะฮะเอ่อโดยในเชิงของกลยุทธ์ในช่วงระหว่างนี้ฮะระหว่างรอแบงก์ชาติกับคลังก็จะคุยกันสัปดาห์หน้าเนี่ยเอ่อการวางกลยุทธ์ตรงนี้จะมองยังไงดีฮะคุณกรภัทรครับ
ครับผมยังคิดว่าธีมพวก Domestic Play ยังเป็นธีมเด่นๆเหมือนเดิมนะแต่ว่าตอนนี้พวก
อือฮึ
China Play ก็ดูน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นก็คิดว่า
ครับ
ตัว CPALL นะครับยังเป็นตัวเลือกที่ดีของภาพของตัวเงินที่กำลังจะเข้าสู่นะครับระบบเศรษฐกิจไทยนะจากการ
อือฮึ
เบิกจ่ายเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับ CPALL เป็นตัวที่มีโอกาส perform ขึ้นต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับใกล้ๆละ Golden Week ของจีนนักท่องเที่ยวจีนจะออกมาเยอะมากครับ
อ่า ครับ
จับตาดูท่องเที่ยวอย่าง AOT นะครับแล้วก็เราต้องติดหุ้นที่อิงกับพวกกระแส China Play นิดนึงนะครับคือตอนนี้หุ้นจีนเนี่ย คุณเจนสวิงเนี่ยนะครับแต่ว่ามันจะขึ้นละมันจะขึ้นแบบมีนัยยะเลยเพราะว่าภาพเนี้ย
ครับ
เอ่อทางเรามีการศึกษาย้อนหลังไปนะครับให้เป็นเหมือนกับตัวญี่ปุ่นช่วงปี สองพันสิบ
อืม
สองพันสิบสอง เลย
อืม
ก่อนที่เอ่อตอนแรกก็ใช้นโยบายกันในการสนับสนุนการซื้อนะครับ
ครับ
หุ้นในตลาดแล้วก็เตรียมสภาพคล่องให้กับตัว บริษัทต่างๆนะครับแล้วมันตามด้วยนโยบายการคลัง
อืม
ที่ทำให้ตัวภาพของตัวภาวะเงินฝืดแปรเปลี่ยนเป็นภาวะเงินเฟ้อซึ่ง
อืม
อืม
เป็นสิ่งที่จีนอยากได้จะคล้ายๆญี่ปุ่นครับแล้วตลาดหุ้นมันจะขึ้นแบบมีเสถียรภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นระยะสั้นระยะกลางเนี่ยจีนจะเด่นนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
แต่ว่าระยะยาวเนี่ยต้องรอนโยบายการคลังเข้ามาเติมนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแรงส่งพวก China Play เพราะฉะนั้น ไอ วี แอล ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าวันนี้เองเนี่ยเมื่อวานพักตัววันนี้จะไปต่อครับผม
อืมอืมนะครับ
อ่าคุณกรภัทรครับกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
นะครับถ้าดูในแง่ของเชิงกรอบแนวต้านวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับแนวรับอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าวันนี้จะไปยังไงเพราะตอนนี้กระพริบเนี่ยก็บวกไปเล็กน้อยแล้วนะฮะประมาณสักหนึ่งจุดกว่าๆเกือบเกือบสองจุดณขณะนี้นั่นเองนะครับ